สวัสดีค่ะ วันนี้มาเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้ หญ้าเยอะมาก อันนี้พระเอกของเราเจ้าแท็กเตอร์ อิ่มหนำสำราญนะคะหญ้าเยอะมาก อันนี้ลูกชายลูกชาย ตอนนี้ก็พากันเริ่มอิ่มแล้ว ให้ลูกให้เต้ากินนมแล้วตอนนี้ เข้าร่ม อิ่มมากๆหญ้าเยอะมากหลังจากที่เรา ไม่มาเลี้ยงสักที มาเจอตรงนี้เยอะจริงๆ กินไม่หวาดไม่ไหว แม่สีนวลของเราก็อิ่มยืนโจโลเจเลแล้ว เลือกอยู่เลือกกินตามอัธยาศัย เริ่มอิ่มแล้ว อันนี้ลูกของตัวนี้ แล้วก็อันนั้นน้องชายเขา นี่ก็เป็นน้องชาย ลูกแม่สีนวล แม่ดำนั่นก็ลูกแม่สีนวล อันนี้ก็ลูกแม่สีนวล อันนี้ก็ลูกแม่สีนวล จะไปกินนมแม่แล้ว หลังจากที่เริ่มอิ่ม ก็จะมากินนมแม่ อิ่มแล้วก็นอน เคี้ยวเอื้อง ต้อยต้อย ตัวไหนยังไม่อิ่มก็กินไปเรื่อยๆ เข้าร่มเข้าร่ม ร้อนแล้วเข้าร่มกัน วัวบรามันแดง หญ้าก็เยอะที่เลี้ยงเยอะมากๆตอนนี้ <coughs> หลังจากที่เราไม่ได้เลี้ยงที่นี่นานแล้ว เราก็เอามาเลี้ยงตรงนี้แล้ว ตอนนี้กำลังกินนม ลูกสาวนะคะเป็นบรามันแดง ผสมกับนางจ่อยสีขาว ลูกสาวบาโวไอพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง อืม บ้า ดูเจ้าแทรกเตอร์ของเราดีกว่า จุกหญ้าแล้ว เรามาวัวมาเลี้ยงก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เกี่ยวหญ้าให้กิน ก็จะหมดเวลาไปกับการเลี้ยงวัว ถ้าเราเกี่ยวให้กินเราก็มีเวลาทำอะไรเนาะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยว ก็จะประมาณนี้เสียเวลากับการเลี้ยงวัวอีก กินในร่มมันร้อนมาก ลูกผสมบ้านๆบรามันแดง ก็จะประมาณนี้ตามอัตภาพ วัวไม่ได้ให้หัวอาหารก็อ้วนประมาณนี้นะคะ เลี้ยงแต่หญ้า ให้หากินเองปล่อยหากินเอง บางวันก็บ่ายสองบ่ายสามถึงได้ปล่อย เพราะต้องเคลียร์แพะเสร็จก่อนถึงจะได้มาปล่อยวัวนะคะ แต่หญ้าเยอะมากกินแป๊บเดียวก็อิ่มนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องชีลองฟาร์ม ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ